สวัสดีค่ะทุกๆคนมาถึงแล้วนะคะ Park เอเดง มาถึงเรียบร้อยแล้ว park ใหญ่มากพอสมควรนะคะ สถานที่จอดรถกว้าง บังมาเจ้า เดี๋ยวนะคะจะแพลนให้ค่อยๆแพลนเนาะ นี่ก็สิคือเป็น ภายในนะคะเราสามารถเข้าไปได้แต่ว่าตอนนี้ปิดอยู่นะคะ นี่คือสถานที่ภายใน park นะคะซุ้มหน้า เนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปตรงไปนะคะทุกคน พื้นที่เขียวขจีมาก แต่โซนนี้จะเป็นโซนที่พูดภาษาฝรั่งเศสมากกว่านะคะ ไม่ใช่ภาษาเนเธอร์แลนด์เนาะ เห็นไหมคะ ความกว้างต้องซูมเข้าซูมออกให้ดูเลยนะคะทุกคน อุ้ยมี wedding ด้วย Lucky Day ไอ้ยะ สวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้ว ได้เปิดเผยหน้าสักทีนะคะ อึดอัดมาก แต่ก็ต้องทำใจ แพลนไม่ได้เยอะทุกคนคะ เห็นไหมคะ กว้างมาก ข้างล่างนะคะ ความสวยงาม สวยสวยสวย วิวทิวทัศน์ อยู่ที่นี่นกเป็ดเยอะมากทุกคน เบิ่งแหน่เมื่อเจ้า สถานที่กว้างพอสมควรนะคะ อื้อหือ ผู้คนเยอะมาก เป็น park ที่สามารถเดินเล่นได้นะคะ เป็นที่ ชมวิวสวยๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ ช่วงซัมเมอร์จังสี่นะคะ ทุกคนที่ไผอยู่อพาร์ตเมนต์เนาะค่ะ เขาสิมาเดินเที่ยวกันนะคะแล้วก็ ลูกเด็กเล็กแดงนะคะ มาเต็มเลยนะคะ มาดูกันรอบๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นใกล้ๆกัสเตลแล้วนะคะทุกคน ว้าย นี่คือพืชพันธุ์ที่เราสามารถใช้กินได้เลยนะคะเนี่ย นี่คือผักกะเพราแดงเด้อหมู่เจ้า เขามาปลูกแค่เป็นดอกไม้ โอ้ยเนาะเงือดไหลนะคะ นี่คือพันไม้นานาชนิดนะคะทุกคน สวยนะคะสวยมากๆเลย ดูค่ะ สวยมากๆ แดดร่มลมพอดี พอดีเลย แสงสวยนะคะ กำลังสวย
ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนคงชอบกันสำหรับวันนี้มุ้ยก็ต้องขอตัวก่อนแล้วนะคะ อ่า ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นการติดตามและก็ให้กำลังใจเจ้าของช่องด้วยนะคะทุกคน ไว้เจอกันโอกาสหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนแล้วนะคะ บายบาย